ในช่วงวันอากาศเย็นหรือช่วงฤดูหนาวนะครับ อุณหภูมิความชื้นไม่ไม่ค่อยขึ้นขึ้นช้านะครับ ก็ ใช้นะครับอันนี้ผมใช้ทิชชู่อุดนะพอให้มีรูอากาศเข้านะครับแต่นิดนึงนะครับผมนี่นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ รู พัดลมดูดอากาศร้อนเกินเราก็ให้ใช้ผ้าคลุมแบบนี้นะครับนะ อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ฟัก ฟักไข่ไก่แจ้อยู่นะครับ วันนี้อากาศเย็นมากนะครับความชื้นก็ทำอ่าพ่นหมอกทำงานตลอดเลยนะครับ ก็นี่นะครับใช้ผ้าคลุมแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ถ้าอากาศปกติแล้วก็แล้วก็เปิดออกปกตินะครับ อย่างตู้นี้ก็ปกติใช้ร้อยวัตต์นะครับ นี่ก็ มาใช้สองร้อยวัตต์ช่วยนะครับ อากาศเย็นมันเอาไม่อยู่นะครับ ตู้นี้ก็เทสรอส่งลูกค้าก็ ใช้สองร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้ร้อยวัตต์นะครับ อ่าลอง ไปใช้ดูนะครับผม